สวัสดีครับผมนี่เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผมนะวันนี้จะเป็น ตัวเครื่องตั้งสายนะครับ Musedo นะครับก็จะเป็นรุ่น T สี่สิบ นะครับก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่แบบว่าหน้าจอใหญ่นะครับโหมดการใช้งานก็จะเยอะกว่ารุ่นก่อนๆนะครับผม นี่เลยนะครับมาดูตัว tuner กันนะครับผมอ่านี่เลยครับตัว tuner ก็ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมนะจะเป็นแบบแบนนะครับผมนะอันนี้จะเป็นแบบหนีบเหมือนกันนะครับผมอ่าก็จะมีปุ่มอ่าโหมดนะครับปุ่มแฟลตนะครับปุ่มคลิสนะครับผมนะไว้ปรับพวกความถี่นะครับผมอ่านี่เลยนะครับก็วันนี้ผมจะมาตั้งสายอูคูเลเล่ด้วยเครื่องตัวนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับ อ่าขั้นแรกนะครับเราเปิดเครื่องก่อนนะครับผมถ้าเราจะตั้งอูคูเลเล่นะครับเรากดไปที่อ่าหาคำว่าอูคูเลเล่นะฮะ อ่านี่นะครับก็จะมีอ่ากีตาร์เบสนะครับไวโอลินนะครับอ่าตัว U นะครับก็จะเป็นอูคูเลเล่นะครับผมตอนโน้ตอูคูเลเล่นะครับผมก็จะไล่ตั้งแต่สายบนลงไปล่างนะครับก็จะมีอ่า G C E E นะครับผมนะเราเริ่มตั้งแต่อ่านี่เลยนะครับโน้ต G ก่อนนะครับผมอ่าอันนี้มันก็จะขึ้นแบบอ่าตัว G สายสี่นะครับถ้าเราใช้โหมดอูคูเลเล่นะครับผม เราหมุนขึ้นให้มันอยู่ตรงกลางเนี่ยครับผม อ่านี่นะครับผมอ่านี่คือโน้ต G ได้แล้วนะครับผมนะต่อไปก็โน้ต C นะครับผมอ่าเราก็หมุนไปเลยนะครับ อ่าถ้าเราโหมดอ่าโหมดอูคูเลเล่มันก็จะมีเลขกำกับให้ด้วยนะครับอ่าโหมด C นะครับ อ่านี่เลยนะครับผม อันนี้ก็สายสามก็จะเป็นอ่า E นะครับผม นี่เลยนะครับผม อ่าอันนี้ก็จะเป็น A นะครับสายหนึ่งนะครับผมให้มันอยู่ตรงกลางนะครับผม อ่า อ่าเสียงจะประมาณนี้นะครับผมนะก็จะเป็นเสียงมาตรฐานสำหรับอูคูเลเล่นะครับผมนี่เลยนะครับถ้าเราไม่ใช้งานเราก็ปิดได้เลยนะครับผม อ่านี่เลยนะครับก็เครื่องตั้งสายตัวนี้ก็อยู่ที่ราคาอ่าสองร้อยเก้าสิบนะครับผมนะนี่เลยนะครับถ้าท่านไหนสนใจก็เชิญได้เลยนะครับหรือจะมาดูสินค้าเพิ่มเติมที่ร้านเราก็เชิญได้เลยนะครับผม